เนี่ยคือ
มาพ้อกันอีกแล้ว
มาพ้อกันอีกแล้วโอ้ยังหลายคือเก่าบ่ครับจั๊กจั่นช่วงนี้
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เบิด
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เบิดบ่แม่แม่แล้วคนได้มาลี้อยู่มุมเนี่ย มาเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่แหละ
มาเบิ่งเด้อจั๊กจั่นเด้อ
ยังมีอยู่เด้อพี่น้องที่โอ้ยังหลายอยู่อีกฟ้าวมาเด้อครับ อีกประมาณอาทิตย์แม่ว่าก็จะเริ่มบางแล้วเนาะครับเนาะ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อีกอาทิตย์
บ่ถึงสิ้นเดือนแหละ
อ๋อบ่ถึงสิ้นเดือนเด้อพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับจั๊กจั่น
เด้อ
อ๋อตัวนี้ปลาซิวครับนี่
อันนี้ปลาซิวขาว
อ๋อของแซ่บคือกันผมสิเอาลองปลาอันนี้ไปลองมึงดูนี่
เอาปลานี่ไปหมก
มันแปลกๆกันนะปลาชื่อแปลกๆบัดนึงบ่ของอ้ายเราเบิดเด้อตอนนั้นจะเป็นปลาซิวครับตัวนี้มันบ่แม่นปลาซิวเด้อตัวนี้มันเขาเอิ้นปลากระแตบเพิ่นปลาครับพี่น้องครับไปหาเลาะเบิ่งแนวอยากแนวกินอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานำกันครับอ๋อตัวนี้ปลายอนแห้งปลายอนตากแห้งครับปลายอนหน่อยพี่น้องเอามาตากแห้งกันนะไปเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลาะไปพุ่นนะครับโซนน้ำพุ่นละไปเบิ่งอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานะพี่น้องครับบ่รู้ว่าจะมีหยังครับมื้อนี้เพราะว่าอากาศหนาวแห้งครับช่วงนี้มันเริ่มหนาวมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับพี่น้องครับอุณหภูมิอยู่17องศาครับอุณหภูมิยามอันไหนครับมาคนเดียวครับมื้อนี้
แม่น
<laughs> ทีมงานบ่มาหนาว <laughs> ไปเดี๋ยวผมไปเลาะเบิ่งแนวกินก่อน <laughs> ไปเดี๋ยวเลาะเบิ่งแนวกินนำกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเข้าซอยทางพี่เด้อก่อนมื้อนี้รอเบิ่งโซนทางนี้ก่อนบ่ฮู้ว่าจะมีหยังหรือบ่นะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นแฮงนะแมงจั๊กจั่นแมงจีนูนบ่รู้ว่าจะมีหรือบ่โอ้นี่ดินี่ปาดยังมีอยู่ตัวนี้
จันทร์ค่ะเด้อ
<laughs> ร้อยเท่าใดครับตอนนี้จั๊กจั่น
80 บาทจ้า
ร้อยละ80ด้วยครับพี่น้องครับตลาดนัดเช้าบ้านสองคอนครับมื้อนี้มีอยู่เด้อจั๊กจั่นนี่ครับอากาศมันหนาวพี่น้องช่วงนี้
แม่นมันบ่ทันฮอด
ถ้ามันแดดๆเด้อครับมันยังจะฮ้องดีเนี่ย100ตัว80 บาทครับช่วงนี้ครับเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่แหละยังมีอยู่ผมแฮงว่ามันสิมีบ่มันหนาวผมว่า <laughs> จังใดจังมาหนาวยามเดือน4เนาะครับโอ้อากาศหนาวครับมีหลายอยู่เด้อพี่น้องครับเข้ามาเบิ่งเอาครับตลาดนัดเช้าบ้านสองคอนครับตลาดนัดเช้าวันพฤหัสพี่น้องครับจั๊กจั่น
สั่นอยู่แล้ว
เอ๊ะแม่ค้าก็หนาวจั๊กจั่นก็หนาวเอา
จั๊กจั่นก็หนาวจนบ่อยากฮ้อง
ครับไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งข้างในนำกันอีกครับโอ้อากาศหนาวครับพี่น้องครับจนบ่ฮู้ว่าไอ้มีจั๊กจั่นพุ่นละไปมันเงียบนะครับมันบ่ฮ้องเลย โอ้แม่ค้าปลาไอ้แม่น้ำโขงตรงนี้เพิ่นบ่มาตั่วนี่ตัวนี้ฮวก ลูกอ๊อดลูกอ๊อดฮวกกบครับทางนี้ครับ ของแซ่บบ้านเราขายจานเท่าใดครับเนี่ย50 บาทเอาให้ผมอันหนึ่งนะครับ เอาจานหนึ่งซื้อมาให้พ่อหมกก่อนนะเพราะว่ามันฮอดแต่เริ่มมาเนาะครับฮวกเดี๋ยวนี้เนาะซื้อฮวกพี่น้องครับซื้อมาให้พ่ออูก่อนสิไปหาผักกะแยงแล้วบาดนี้มันจั่งเข้ากันหั้นนะฮวกกับผักกะแยงโอ้อากาศหนาวหลายโอ้ขอบคุณหลายๆครับเอาไปกันไว้ก่อนเนาะครับมาเทื่อบ่พ้อผักกะแยง <laughs> เอามาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องอ้ายเลานั่งขายอยู่นี่ล่ะฮวกกบฮวกกบครับพี่น้องครับไปได้แล้วครับ50 บาทโอ้อากาศเย็นหลายครับแอดก็เสียงสั่นๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องครับเพราะมันหนาวแหมหนาวแรงกล้องก็สิสั่นอยู่บ่จักบุโอ้โธ่หนาวปานนี้กุ้งก็ยังมาหลายคือเก่าตั่วเนี่ย <laughs> อากาศจั่งใดมาเย็นยามนี้ครับ
อากาศเย็นอากาศเย็น
กุ้ง แม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเนี่ยมันเป็นกุ้งโขงเด้อเนาะครับตัวแบบนี้เนาะเราขายถุงเท่าใดครับ
ถุงละ20 บาท
ถุงละ 20 บาทถ้วยละ10
ถ้วยละ10 บาท
บาทคือเก่าพี่น้องนี่ล่ะถ้วยตัวเพิ่นขวางอยู่ในหั้นนั่น
พี่น้องกลัวแล้วล่ะ
โอ้ยออนซอนกุ้งเรา
20 บาท
เขาเจ้าไปใส่ลอบใส่อันนั้นบ่ครับ
20 บาท
วางนำน้ำโขงหั้นเด้เนาะเอ้ยออนซอนเด้หลายๆพี่น้อง
หอยบ่ได้ลงเลย
กุ้งฝอยเด้อพี่น้องนี่มาเบิ่งเอาครับโตงามอยู่สดๆกุ้งแม่น้ำโขง
มาใหม่ๆ
มาใหม่ๆ
บ่ได้เอามามันยังดิบอยู่
แต่ว่าอากาศมื้อนี้จั่งใดบุคือหนาวแท้บุ
นี่ก็ เลยได้คั่ว
ป๊าดของกินทางนี้ไข่มดแดงผักหวาน
เออปลาสกาเก่งปลาป่าปลาอีกำขีดละ12โลละ 120
เอามีอยู่เด้อพี่น้องไข่มดแดงครับ
โลละ120
ไข่มดแดงกล่องเท่าใดครับไข่มดแดง
กล่องละ50 บาทผักหวานปลา 20จ้า
50 บาท ผักหวานป่า20 บาทพี่น้องบ่มีอึ่งมีอ่างเนาะครับมันบ่ฝนบ่ตก <laughs> มันหนาวสั่นดอดๆอยู่
บ่ถึงดอก เออ 3 ขีด
ปลารสแห้ง
จ้าจ้า
ปลารสปลารสเพิ่นเฮ็ดเป็นริ้วเป็นริ้วไว้แล้วครับปลาแห้ง
เออสั่งเบิ่งเนาะ ปลามันยังใหม่อยู่ไดปลาแล้งเมื่อวานนี่
ตัวนี้ปลานางเนาะปลานางปลา
ปลาตัวนี้ปลาเสื่อม
เอาปลาเสื่อม
เออปลาเสื่อมปลานางบ่มีจุดปลาเสื่อมมี
มันคล้ายๆกันแต่ว่ามันต่างกันตรงจุดมันเนาะครับเนาะ
เออ แม่นคล้ายกัน
เอามาเบิ่งเอาครับปลาแม่น้ำโขงนี่ตัวนี้ปลาเขาเจ้าเอิ้นปลาหยังก่อนครับ
ใส่
นี่ที่
ตัวนี้ปลาอีเก้งปลาโขงเออปลาอีเก้ง
โอ้นี่บ่ เออนี่ครับพี่น้องปลาเก้งนะ
ปลาอีเก้งตัวนี้ปลาอีกำน้อยดำๆนี่
ปลาเก้งแม่น้ำโขง อ๋อช่วงนี้ปลาโขงขึ้นหลายอยู่บ่ครับ
ปาก ก็บ่หลายบ่ทันได้หลาย
แม่นบ่
เออ
ช่วงเดื
ก็มีขึ้นอยู่
อนเมษาบ่ครับที่เพิ่นว่ามันขึ้น
ช่วงเมษาพฤษภา
เมษาพฤษภาเนาะ เอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องไข่มดแดงมีเด้อมื้อนี้ไข่มดแดง
ไข่มดแดงปลารสแมงสาบ
ปลารสแห้งแมงสร้างปลา เสี่ยม
ปลาเสือก
ปลาเสื่อมปลาย่อนครับปลาแม่น้ำโขงมีครับทางนี้มาเบิ่งเอาครับ ผมแฮงว่าแต่สิบ่มีหยังอยู่มันหนาวหลาย
ไสล่ะผู้ติดตาม
บ่มีผู้ติดตามครับ
มาผู้เดียวมื้อนี้
แม่นครับมาผู้เดียว บ่มีหมกหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดข้าขวดมัน
อ๋อเพิ่นบ่ได้หมก อ๋อขวดมัน
บัวแม่สร้างเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาเอาครับมาเบิ่งเอา อากาศหนาวหลายครับมื้อนี้ ใครแน่แต่ผู้เพิ่นย่างนะเนาะ
ได้หยังล่ะไปกินเนี่ย
ฮวกครับพ่อ ซื้อฮวกเมื่อให้พ่อไอ้เลาอูอะนะ ให้ผู้เฒ่าแขวบ่ดีเลากินอ่อนๆแนวนี่ล่ะ แหนมตุ่มก็ยังมีคือเก่าเด้อครับแหนมตุ่มแหนมตุ่มก็หนาวอยู่ดอกมื้อนี้เบิ่งทรง อากาศเย็นๆถ้าแม่เพิ่นไปไสซั่นครับคือได้มา อ๋อเพิ่นไปเลาะ นึกว่ามาผู้เดียว เดี๋ยวไปรอเบิ่งแนวกินครับ โอ้พอมีได้กินอยู่เด้อพี่น้องครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับมันอากาศมันหนาวๆเย็นๆจักหน่อยนะ พี่น้องบ้านเฮาก็ย่างกอดอกกันแหน่จักหน่อย
มาแม่สู
โอ้ยหนาวหนาวหนาว บ่มีครับพ่อมื้อนี้มาคนเดียว หนาวหลายบ่มีไผอยากมานำดอก มันหนาวมันหนาวครับ โอ้ไป รอเบิ่งครับ โอ้ยอากาศหนาวอีหลี เย็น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  หนาวหลายจนบ่มีไผอยากย่างนำก้น ป๊าดไข่มดแดงเลาแหม
จ้า 15 บาทจ้าเบ้า10 บาทจ้า
ไข่มดแดงงามๆ
5เท่ากับ85 บาท
มีอยู่เด้อพี่น้องครับไข่มดแดงมา
ปลาของจ้าพวงละ10กับพวงละ20ซีมได้เลยเด้อบ่มีหยังมื้อนี้อาหารป่าบ่ทกกระแต
ไข่มดแดงงามๆ ปลาแดดเดียว เสียมได้เสียมไข่มดแดงพู้นแหล้วครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ปลาแห้งนี่บ่ทันกล้าซิม
ปลาแห้งกัน10 บาทกับ20 บาท
ปลาแห้งมีเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งเอาโอ้นี่อัน
มีบ่หลาย
ผักอันนี้อิหยังก็ผั
10 บาท10 บาท
กหนามเด้อเนาะครับแบบนี้เนาะ
แม่น
ผักหนามป่าเด้อพี่น้องครับ
ความมันงามๆมื้อนี้แบบ
ความงาม
ฮะ
เขาเจ้าเอาไปลวกกินแน่เนาะแบบเนาะ
แม่นลวกต้มยำต้มยำกระแสบเลย ใส่ปลาใส่อันนี้กระแสบคือกัน
อ๋อ ผมอยู่กับป่าอยู่แต่บ่เคยกินจักเทื่อเดะ
เอาหยังบ่จ้าแสบเลย
ผักหนามป่า โอ้หลายแนวอยู่เด้อครับพี่น้องนี่เบ้าก็มีนี่
แม่นเบ้าก็มีนะจ๊ะเด้อ
เบ้าเราไปขุดเองเสียมหักดวงหนึ่งจั่งได้ส่ำนี้มันแก่น
แม่นจ้ะ
<laughs> ก้อนละ10บ่ครับเนี่ย
10 บาทจ้ะลูกละ10 บาท
10 บาทเด้อพี่น้องไอ้มันเป็นหน่วยกลมๆนี่แม่นว่ามันปั้นไว้เพิ่นเดะ
แม่นเบ้า
แต่ว่ากุจี
ย่ามมันกิ่งมันสิกิ่งถอยหลังเด้อมันบ่ได้กิ่งไปทางหน้าเด้
กุจีเป็นผู้เฮ็ดเลยครับ
จีมันสิกิ่งถอยหลังกิ่ง
มันหันหลังยันไปเนาะ
แม่น
<laughs>
เห็นอยู่ดอกถ้าผู้ใดสังเกตเบิ่ง
กุจียามมันกิ่งมันสิหันก้นยันไปเรื่อยๆ
แต่ว่าก็สิรุ่นหมู่ที่เฮาพุ่นล่ะรุ่นเดี๋ยวนี้เขาบ่ฮู้จักดอกค่ะรุ่น
แม่นๆครับผมก็เคยเห็นอยู่ดอกว่าแต่ว่าทุกมื้อมันหายากแล้วล่ะ มันบ่อยากมีแล้ว
สิรุ่นหมู่ที่เฮาพุ่นล่ะจังฮู้จักแหน่
อู้จั่งใดอากาศคือมาเย็นยามนี้เนาะครับเนาะ เดือน4อากาศหนาวว้าย
อากาศ
อากาศเปลี่ยนแปลงมาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องนี่หลายอย่างหลายแนวอยู่
มาหาเลือกเอาจ้า
ผู้ใดอยากได้ทางไกลก็หั้นล่ะทักเข้าไปในเพจครับ
ทักมาเด้อจ้าอยากได้หยัง
เพจเพิ่นก็ชื่อนาลีนามสาลีเนาะครับเนาะ
แม่นจ้าช่วงนี้ป้าบ่ได้
เนาะ ช่วงนี้ปลาบ่ค่อยมี อีกจักหน่อยเดือนเมษาเนาะครับปลาโขงเนาะสิขึ้นนะ
นี่นะวิทย์ว่าแต่อากาศบ่ลมนี่ก็ได้อยู่ดอก
ครับ มันลมมันหนาวครับช่วงนี้ครับของป่า ก็ยังพอมีอยู่ดอกแต่ว่าบ่หลายปานใดนะ มาเบิ่งสวนทางนี้โอ้ยผัก เอาผักก็หลายคือกัน มีผักมีหน่อไม้มีมันแก้วในถั่วลิสงนะครับถั่วดิน กระต่าหน่อย เอาไปหิ้วเก็บเห็ดได้บ่ฮึ โอ้ยหนาวหลายครับ อากาศหนาวอากาศหนาวครับพี่น้องครับ อืดโธ่ เอาเลาะเบิ่งนำกันครับเลาะเบิ่ง ของกินบ้านๆเลาะเบิ่งอาหารตามฤดูกาล โอ้อากาศครับ อากาศถ้าพูดถึงก็ว่ามันน่าเลาะอยู่ครับน่าย่างอยู่แต่ว่ามันคือหนาวแท้ ม่วงแก้วขมิ้น หนาวหนาวหนาวครับพี่น้อง มาเบิ่งโซนทางนี้มีหยังบุมื้อนี้ มีหลายแนวอยู่จั๊กจั่น จั๊กจั่นมีบักหอยเดืออยู่ครับหอยเดือยังมีเด้อไข่มดแดงแม่เป้งพู้นนะ อึ่งก็มี อึ่งก็มีอยู่ถุงหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้ ครับมันฝนบ่ทันมาเนาะครับเนาะมันหนาวหนาวมาลัด อึ่งก็บ่อยากมีอุ้ยจั่งใดจั่งอากาศหนาวครับบ้านเราช่วง หนาวอีหลี มีอยู่ครับพู้นล่ะไข่มดแดงอึ่งก็ยังให้เบิ่งอยู่ถุงหนึ่งอยู่ เอาปลาเอือบครับร้านแม่นอมครับทางนี้ครับ ปลาแม่น้ำโขง อ๋อเพิ่นได้มาหลายตัวนี้ มีตองกาย ตองกายปลาสวยปลาอีกำอีตูครับปลาโจก ครับพี่น้องตัวนี้เขาจะเอิ้นปลาโจก ถ้าภาคกลางน่าจะเป็นตะโกกละมั้ง ตัวนั้นปลาอีกำปลาเพีย
332 330
ปลาย้อนครับพุ่นล่ะพุ่นในถุง ปลาแซ่บ ปลาย่อนเป็นปลาเนื้ออ่อน
ได้หยังแน่
เขียดแห้งเขียดแห้งทางนี้ เขียดแห้งนี่ของแม่หน่อยบ่เขียดแห้ง
จ้า
หมากเดือยไก่ โอ้ย อากาศจั่งใดมาหนาวแท้ครับ
เนาะ
<laughs> จนสั่นเบิดผมก็ได้ <laughs> โอ้หนาวหนาวนี่ครับจัก
ฮ้อนอยู่ดีๆเนาะ
แม่นครับจั๊กจั่นก็ยังมีเด้อพี่น้องนะ
จะได้ฮวกอยู่ไส
ฮวกบ่ครับพู้นอยู่ร้านเทิงๆพู้นครับ
เออ
พ่อเพิ่นอยากได้ซื้อมาให้พ่อ ผู้เฒ่า
ก็สิเอาไปให้หมอไปแม่ไปไปเขา
อ๋อ จั๊กจั่นมีอยู่เด้อพี่น้องมาเอามาเบิ่งเอาครับเนี่ย
ยืนยันบ่
มันฮ้องอยู่ดอกแต่ว่ามันหนาวมันหนาวมันก็บ่ฮ้องอะนะ <laughs> ร้อยละเท่าใดแม่น้อย
ร้อยละร้อย
ร้อยละ100เนาะครับเอามาเบิ่งเอาพี่น้องมีพอได้กินอยู่ครับของป่าเรามันอากาศมันเย็นครับตามฤดูกาลมันหั้นล่ะ ร้านแม่หน่อยครับปลา อู้ปลาโจกใหญ่ของทั้งหมด ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดปลาเอือบนี่นะพี่น้องนะ จะเป็นปลาอันนั้นครับจะเป็นปลาโจก เอาไว้นึ่งเอาไว้นึ่งไว้ทอดครับ
ไปให้ที่เนาะหั่นเนาะ
เอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่ล่ะ ตัวใหญ่ๆขอดเกล็ดให้แล้วเด้อครับเพิ่นขอดเกล็ดให้แล้วล่ะ โอ้อากาศจั่งใดมาเย็นแท้ เอาไปพี่น้องครับเลาะ ข้ามถนนครับตลาดเพิ่นนี่ล่ะเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับวิวสองฝั่งทาง เดี๋ยวผมให้เบิ่งทางพุ่น ถ้าเรายาวมาทางพุ่นนะครับพี่น้องจะเป็น ร้านพวกเสื้อผงเสื้อผ้า ของใช้อะนะ หลายๆอย่างอยู่ครับหลายๆอย่างหลายๆแนวแต่ว่าผมบ่ได้ไปเด้อพี่น้องครับ ผมจะเลาะพี้ล่ะโซน ของกินโซนอาหารนี่นะครับ โธ่หนาวครับหนาว อ้าวหนาวอีหลีหนาวอีหลีมื้อนี้ นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเลาะเบิ่งหยังดุ ไป เลาะขึ้นมาโซนทางนี้ครับ เอาผู้ใดขายของป่าขายหยังก็ เบิ่งเอานะครับ โอ้โธ่ อากาศเย็นหลาย อ้าว <laughs> อีแม่คือ
มาพ้อกันอีกแล้ว
มาพ้อกันอีกแล้วโอ้ยังหลายคือเก่าบ่ครับจั๊กจั่นช่วงนี้
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เบิด
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เบิดบ่แม่ แม่แล้วคนได้มาลี้อยู่มุมเนี่ย มาเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่ล่ะ
เออมาเบิ่งเด้อจักจั่นเด้อ
ยังมีอยู่เด้อพี่น้องที่โอ้ยังหลายอยู่อีก ฟ้าวมาเด้อครับอีกประมาณอาทิตย์แม่ว่าก็จะเริ่มบางแล้วเนาะครับเนาะ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อีกอาทิตย์
บ่ถึงสิ้นเดือนแหละ
อ๋อ บ่ถึงสิ้นเดือนเด้อพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับจั๊กจั่น
จันเด้อ
มันหนาวมันก็บ่อยากฮ้องปานใดอะนะ
เออ
แต่คนยังบ่ค่อยอยากเว้า <laughs> มันเย็นเย็นพี่น้องบ้านเฮาช่วงตัวละบาทบ่ครับตอนนี้
ตัวละบาทคือเก่า
ยังตัวละบาทคือเก่าเด้อครับเด้อ
จ้า
เอามาเบิ่งเอาครับสดๆจังซี่ล่ะนี่ มันหนาว
เด้อ
จั๊กจั่นเด้อครับทางนี้เด้อจั๊กจั่นมาเบิ่งเอาครับ ของป่า เอา มาเบิ่งเอาครับจั๊กจั่นก็ยังมีอยู่ดอก อากาศมันหนาวมันก็บ่ค่อยฮ้องอะนะ แต่ว่าก็ยังหลายอยู่ครับจั๊กจั่น โตละบาทเด้อครับพี่น้องจั๊กจั่นช่วงนี้ มันแล้วแต่ร้านครับบางร้านก็ไอ้100โตต่อ80 บาทน่ะนะ บางร้านก็ยังตัวละบาท ก็แล้วแต่เพิ่นหามาได้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็รับต่อมาคือกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ ไป โอ้โธ่หนาวหนาวหนาวอีหลีครับหนาวหลาย เอาย่างเบิ่งแนวกินนำกันครับ บ่ได้หยังดอกผมก็ได้คือสิได้แต่ฮวกนี่ล่ะ ไปตลาดทุกมื้อนะครับพี่น้องครับมันก็ของกินก็ยังหลายอยู่นะ กินบ่ทันนะครับถ้าซื้อไปหลายก็เน่าว่าซั่น ทางนี้ก็หมอลำมาแล้วครับ โอ้อากาศเย็นหลาย บ่ได้ซื้อหยังมามื้อนี้ ซื้อขนมมา โอ้โธ่ หนาวครับลมพร้อมเด้อพี่น้องครับ แต่แม่นผมหนาวเด้อตอนนี้ ทางนี้เห็ดฟางครับเห็ดฟางเห็ด บด เพิ่นเฮ็ดจานละ50เด้อครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอาครับ ร้านกับข้าวอาหารสำเร็จ ปิ้งปลาปลาอิหยังบุเนี่ย ปลาน้ำโขงเราปลาหยังแม่เนี่ย
เขาเอิ้นปลากระแต
อ๋อ แนมเบิ่งแม่นบ่ครับมันแนมเบิ่งคือปลาซิวมันก็บ่แม่นปลาซิวเนาะ
ปลากระแตบ
อ๋อ
ปลาสดเขาขายอยู่
ปลากระแตบอ๋อมันมีปลาสดทั้งพี่นำครับ ปลาแม่น้ำโขงพี่น้องครับ เอาโอ้นี่เด้นี่ตัวสดมันนี่ครับ ปลากระแตบ
ปลากระแตบค่ะบ่แม่นปลาซิว
<laughs> คล้ายๆปลาซิวเนาะครับเนาะ ปลากระแตบปลาแม่น้ำโขง อ๋อนี่บ่ครับ
จ้าแม่นอยู่
นี่บ่ที่เพิ่นตักอยู่สองคอนนะ อยู่ปากบ่องเนาะ อ๋อ ปลากระแตบพี่น้องครับ ปลาแม่น้ำโขง
20 บาทจ้าปลา
ปลาซิวโขง
เอาไปหมก
<laughs> ปลากระแตบ มันคล้ายๆปลาซิวบ่ฮะ
เอาอยู่บ่คะแซ่บได้มัน
20 บาทเอาให้ผมนะซั่นแม่จักถุงไหม ผมสิลองไปเบิ่งดู
นั่นนั่น อันนั้นปลาซิว
โอ้ อ๋อตัวนี้ปลาซิวครับนี่
อันนี้ปลาซิวขาว
อ๋อ ของแซ่บคือกันผมสิเอาลองปลานี่ไปลองมึงดูนี่
เอาปลานี่ไปหมก
มันแปลกๆกันนะปลาซิวแปลกๆบัดนึงบ่
แซ่บได้นี่สิ
ของอ้ายเราเบิดเด้ ตอนนั้นจะเป็นปลาซิวครับตัวนี้มันบ่แม่นปลาซิวเด้อ ตัวนี้มันเขาเอิ้นปลากระแตบเพิ่น เดี๋ยวผมลองกินปลานี่ลองเบิ่ง <laughs> มันแปลกๆดีนะแม่นบ่ครับ
มีแต่บ้านสงคอนไหน
อ๋อ
บ้านอื่นบ่มีได
แม่นบ่ครับ <laughs> อยู่ปากบ้องนี่ว่าเพิ่นตักกันอยู่นี่เด้อเนาะ
แม่น
เออ ครับ ปลาโขงบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องแถวบ้านสองคอนครับ เอาอีกถุงหนึ่งก็ได้ครับ เอาอีกเนี่ย20 บาทเนาะ เอาใส่นำกันครับเอาให้แม่เฒ่านำเดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจ
โอ้จ้า เอาให้แม่เฒ่าแม่เฒ่าก็ฮักลูกเขยโลดแหล้ว
<laughs> ครับมาให้พ่ออันหนึ่งให้แม่เฒ่าอันหนึ่ง <laughs> เอามาเลาะเบิ่งพี่น้องปลาโขงบ้านเฮานี่ล่ะ ปลากระแตบ ซื้อของนิ่มๆจังซี่ล่ะครับไปให้ผู้เฒ่า ของแข็งๆเพิ่นก็กินบ่ได้โอ้ทางนี้ก็แม่นคือกันเด้อ
ถือผักสิ
ร้านเดียวกันบ่เนี่ยตัวนี้ก็ปลากระแตบคือกัน
ปงมะเขือปงมะเขือ
นี่ล่ะพี่น้องตัวมันจะเป็นแบบแบนๆ เหมือนปลาทูเลยไหม
ตำบักหุ่งเพื่อเดียวอยู่
ปลาทูน้อยปลาทูน้อยแม่น้ำโขง
บ้านก็ได้
คล้ายๆปลาทูครับตัวมัน อู้ยอากาศเย็นหลายครับ ทางนี้เป็นปลานิลปลานิลปลาดุก โอ้ยโธ่อากาศแบบได้เรื่องเลยครับอากาศมื้อนี้หนาวแรง โอ้ตลาดมันก็จะยาวออกมาทางพุ่นนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นร้านเนื้อร้านขายเนื้อขายหมู ทางพี้จะเป็นพวกจอบเสียมอิหยังจั่งซี้นะครับ มีซุอย่างเลยครับพี่น้องพู้นพู้นล่ะยาวออกมาฮอดพู้น ตามถนนออกมาตลาดเพิ่นก็ บ่แม่นใหญ่นะครับตลาดเพิ่นจะยาวไปตามถนนเลยพู้นฝั่งทางพู้นก็มี ฝั่งพู้นก็ยังไปอีกครับแล้วก็พู้นล่ะที่หลายๆเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ผมพาย่างลงไปเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศครับ นี่บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ครับ บรรยากาศดีนะครับไอ้ตลาดนี้ถือว่า หาสินค้าง่ายนะพี่น้องมันจะเป็นแบบสองฝั่งทางเลยเราย่างหานี่มันจะย่างหาง่ายเราอยากได้หยังเราก็ย่างแบบเลือกง่ายๆเลย โอ้แต่ว่าอากาศหนาวอากาศเย็นแรงครับ โอ้ข้ามถนนกันครับพี่น้องครับ เออ อากาศเย็นหลายแหม ผมล่ะบ่ค่อยมักแบบมันเย็นแรงเกินนะครับมันเย็นแล้วมันลมพร้อมถ้ามันเย็นแล้วบ่ลมน่ะโอเคอยู่ผมว่า แต่ว่าแบบนี้เย็นแล้วลมนี่โอ้ยแบบหนาวเลย อ๋อ ร้านไก่ย่าง ซื้อมาให้เด็กน้อยกินก่อนนะจักหน่อย ไม้เท่าใดบุไก่ย่าง เอ้าเพิ่นล้มเพิ่นห่มเอาไก่ย่างอยู่
หลายใจก็หลายใจคือกัน แปลง ไปแล้วพี่ไป
โอ้อากาศก็หนาวๆครับมื้อนี้ อากาศเย็นหลาย ร้านปลาร้าแซ่บปลาร้านัวอีแม่เลาขายเทิงรถจั่งซี้เด้อครับตลาดนัดเช้าบ้านสองคอนครับ เพิ่นจะนั่งขายกับรถจั่งซี้ หลายอย่างอยู่ครับ แนวอยากแนวกินบ้านเรา โอ้ยสุดยอดอีหลีครับบรรยากาศบ้านเราช่วงนี้ อากาศเย็นแรงนะ เอา เบิ่งเอา อีพ่อปิ้งไก่ไม้จักบาทครับเนี่ย
25
25
อันนี้20
มันเป็นอันนั้นบ่เอาให้ผมสองไม้แหน่ตัวนี้
ทำไมครับ
ตับด้วยครับตับจักบาท
รับกระซ่าบาทครับ
ตับก็ซ้ำเอาตัวนี้สองไม้
ตรงไหน
ไม้ละ20บ่ ซื้อไปฝากจักหน่อยเอาโลดสองอันนี้
อันนี้มีวะ
โอ้ ใครแน่แต่ผู้ได้ปิ้งได้ย่างเนาะครับมันสิอุ่นแน่ <laughs> ผู้ขายแนวอื่นโอ้ยหนาวนั่งกอดอกอยู่ไผก็ได้ เอามาเบิ่งเอาพี่น้องเนี่ย ของกินบ้านเฮาครับกับข้าวสำเร็จพอแล้วมื้อนี้ แต่มันได้หยังบ่แนวผมก็ได้ เอากับข้าวกับน้ำของกินสำเร็จก็มีครับ อาหารที่พอเราขายพวกลาบ ลาบก้อยซอยจุ ตัวนี้แม่มันขายหยังบ่ ขายหมี่
เช้าครับ
อ๋อ หมี่กะทิ
20 บาท
เอา เบิ่งเอาครับพี่น้องครับโอ้ยอากาศหนาวช่วงนี้ บรรยากาศอากาศเย็นๆ กับบรรยากาศตลาดนัดเช้าบ้านเฮาครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าครับตลาดนัดเช้าบ้านสองคอนครับ อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ถือว่าคึกคักอยู่ครับ โอ้ผลวิวทางหลังงามๆ